สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ ก่อนที่จะพาไปชมการตกแต่ง V-Cross 4x4 ตัวจริงทุกเส้นทางดีไซน์สปอร์ต บอกข่าวดีว่างานนี้ ISUZU ใจป้ำลุ้นรับทองคำรวม 42 รางวัลด้วยนะครับ และนี่คือคันจริงสุดแกร่ง ที่ใช้ตะลุยในการถ่ายทำซีรีส์ 3 ตอนพิเศษสุด ISUZU V-Cross 4x4 Master of All Roads โดดเด่นดุดัน มีเอกลักษณ์ ด้วยชุดแต่งจาก ARB ไม่ว่าจะเป็นกันชน Summit Bull Bar สว่างแจ่มชัดด้วยสปอตไลท์ Solid 9 นิ้ว ชุดกันกระแทกข้างและบันไดข้าง เสริมความบึกบึนด้วยแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ และแหนบหลังยกสูง 2 นิ้ว เข้มมั่นคง ด้วยล้ออลอยฟิลและยางโตโยไทติดตั้งฟังก์ชันพร้อมลุยทั้งทางบกและทางน้ำ ด้วยชุดขอลากเรือด้านหลัง เท่ด้วยสติกเกอร์ Master of All Roads ยังมีอะไรเด็ดๆอีกเยอะที่บูธ ISUZU เพราะเราจัดเต็มถึง 13 คัน โปรดอย่าพลาด สวัสดีครับ